เปิดเลยเปิดเลย ครับ เราเป็นซากเดี๋ยวเราดูใบขนย้ายทั้งหมด แล้วก็บ่มนี่อีกประมาณสิบสี่วัน ก็เป็นยี่สิบ แต่ละชิ้นหนักเท่าไหร่ ทั้งหมดเราไม่ได้มีวัวจาก แหล่งอื่นเลยเราเลี้ยงเอง ตัวนี้ สันนอกสันในเป็น อะไรอ่ะ ที่คันหญ้าเลยไม่มีกลิ่นเลยเนื้อพวกเนี้ย
อันนี้คือที่เอ็ดยี่สิบเอ็ดวันเนี่ย
เสร็จมาแล้วอ่ะอันนี้เอ็ดมาแค่แปดวันเองตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมียที่มีปัญหาระบบสืบพันธุ์เป็นปีมาปี เข้าไปเยี่ยมข้างในก็ได้นะครับ ดูไปก็ยิ่งไม่มีกลิ่นเลยหายไปเลย พยายามวัวครับที่ที่เลือกพัก ไม่ใช่มีรถในมงเลย สามสี่ร้อยบาท อยู่ในอุณหภูมิศูนย์ถึงสี่องศาสวิงอยู่เท่านี้
รับใบอนุญาตตามมาตรา ยี่สิบสี่ หรือก็มาตรา ยี่สิบห้า นะครับ อันนี้ก็จะคือ จาก ต้นเรื่องก็คือจากจากที่เป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีนะครับที่
ถ่ายรูปกับพิตี้ก็ได้นะครับ เดียวสิบบาทหมูแปดบาทค่าถ่าย อันนี้ซี่โครงสไลด์ เอาไปอบเอาไปอะไรมันก็จะอร่อย เนื้อซี่โครงเป็นเนื้อที่นุ่มแล้วก็มีไขมันแทรกเยอะแต่ว่าที่มันขายได้เพราะมันไม่มีกลิ่นสาบ ตัวขุนเนี่ย เราก็อยากทำห้องตัดแต่งที่นี่แต่ว่าไม่สะดวก เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนะครับเดี๋ยว มีแฮมเบอร์เกอร์มาเลี้ยงกำลังกำลังเดินทาง
ตอนนี้เราก็ดำเนินการเข้ามาตรวจสอบในเรื่องของห้องเย็นแล้วก็จุดที่มันมีการขายเนื้อขาย ผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งเป็นนโยบายของทางท่านรัฐมนตรีว่าการแล้วก็ กรมปศุสัตว์เองนะครับในเรื่องของ ป้องกันปราบปรามในเรื่องของการค้าเนื้อเถื่อนนะครับ สินค้าปศุสัตว์เถื่อนที่ที่กำลังมีการจับกุมกันอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งปกติแล้วถ้าเราเข้ามาเฝ้าระวังเนาะอันนี้ก็จะเป็นการ ย้ำเตือนให้กับทางผู้ประกอบการเองนะครับว่าอย่างที่เรามาวันนี้ก็เป็นห้องเย็นที่ถูกต้องเป็นของเครือข่ายของคนเนื้อล้านนาเนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นจุดที่เขาขายนะครับถ้าเราไปดูตรงห้องบ่มก็จะมีการ ของโคเนื้อล้านนาเนี่ยเขาจะมีการผลิตโคอยู่แล้วแล้วก็เอาไปเชือดที่พะเยาเสร็จแล้วก็เอากลับมาเข้าที่ตู้บ่มของเขานะครับซึ่งมีขบวนการพวกนี้เขามีการปฏิบัติตามระเบียบของกรมปศุสัตว์เองนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการขนย้ายโคไปเข้า โรงฆ่าก็มีใบเคลื่อนย้ายไปขากลับมาเขาจะเอาซากกลับมาที่เชียงรายก็จะมีใบเคลื่อนย้ายกลับมาแล้วพร้อมกับใบรนอรับรองเนื้อที่ออกมาจากโรงฆ่าเสร็จแล้วมาบ่ม แล้วก็มีการตัดแต่งเสร็จแล้วก็เอามาจำหน่ายตรงจุดนี้นะครับซึ่งเป็นจุดจำหน่ายของเขาก็จะมีการสต็อกมีการบันทึกทุกอย่างเนาะเรื่องของโคเนื้อเข้ามีใบเคลื่อนย้ายมีใบค้าอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งอันนี้คือเป็นมาตรการที่กรมปศุสัตว์เองนะครับได้ได้ทำมานานละแต่ว่าในส่วนของโคเนื้อล้านนาเนี่ยก็ปฏิบัติตามระเบียบของเราอยู่แล้วซึ่งวันนี้เราเข้ามาตรวจสอบก็ไม่ไม่พบสิ่งที่มันบ่งบอกถึงความผิดอะไรสักอย่างนะครับซึ่งทางเครือข่ายเองก็ปฏิบัติตามกฎของ ระเบียบของกรมปศุสัตว์เองไม่ว่าการเคลื่อนย้ายการอขอใบค้านะครับรอสิบเนาะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆก็มีที่มาที่ไปหมดนะครับอันนี้คือทางผู้บริโภคก็สามารถที่จะมั่นใจได้ว่าถ้าซื้อ เนื้อจากตรงโคเนื้อล้านนาเนี่ยหรือว่าล้านนาบีฟเนี่ยก็จะ ได้เนื้อที่มีคุณภาพนะครับ มีสุขอนามัยต่างๆพร้อมที่จะบริโภคได้อย่างปลอดภัยครับผม
มีคณะเจ้าหน้าที่จากด่าน กักกัน และก็ ปศุสัตว์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายได้เข้ามาตรวจสอบความถูกต้องของ เนื้อโคที่เข้ามาขายใน เชียงรายโดยได้เข้ามาตรวจสอบที่ร้านที่ร้านลานาบีฟ ซึ่งการตรวจสอบไม่ได้พบเรื่องผิดกฎหมายแต่อย่างใด เราต้องการให้ ความมั่นใจกับผู้บริโภคว่า เนื้อเราเนี่ยเป็นเนื้อที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ผลิตโดยถูกสุขลักษณะ ไม่ไม่ไม่เป็นที่สะสมโรคไม่มีสารเร่งเนื้อแดงครับซึ่งจะทำทำทำให้ร่างกายของผู้บริโภค สารพวกนี้ทำให้ร่างกายของผู้บริโภค มีปัญหาเกิดก่อเกิดมะเร็งได้ครับ